สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมาคู่กันกับของ Zaku Red Comet ที่เพิ่งเปิดกล่องไปวันก่อนนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็น High Grade นะครับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ จากในซีรีส์ของ Gundam The Origin นะฮะ เอ็ม เอส ขีด ศูนย์ หก ซี ขีด หก slash อาร์ หก Zaku ทู Type C หก slash อาร์ หก นะครับ ก็คือเอ่อ Type C หก slash อาร์ หก นั่นแหละครับ เป็น Mass Product นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวย้อมขอพูดเลยนะว่าจะเป็นตัวย้อมเหมือนกันโดยที่ยังไม่ได้เปิดกล่องนะ เพราะมันมาพร้อมกับ Zaku Red Comet นะฮะ ก็จากที่พูดไปเมื่อตอนต้นเดือนนะฮะ ในช่วงของการพา line up นะครับ สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างแรกก็คงจะเป็นในส่วนของสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ในช่วงของอกนะครับที่สามารถเลือกชิ้นนะครับในการปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน อ่ะ นี่ก็ช่วงอกอะไรเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สติกเกอร์นะครับก็ตามนี้นะครับที่ว่าทำมาใหม่นะฮะ แล้วก็ part อาวุธก็จะมีบาซูก้านะครับ นี่แล้วก็จะเป็น machine gun นะครับเหมือนเดิมนะฮะ อ่าเป็น machine gun ที่มีสายพ่วงนะฮะเออก็คือรังของกระสุนนั่นเองนะฮะรางกระสุนรางกระสุน ตามนี้ Heat Hawk มันมีอยู่แล้วนะฮะ อันนี้คืออะไร Machine Gun Pod นะฮะตรงข้อมือเหรอ แล้วก็จะมี Anti Ship Rifle รู้สึกว่าอุปกรณ์ก็จะคล้ายๆของ Zaku Red Comet นะฮะ ตัวนี้เป็นกล่องลำดับที่ ยี่สิบห้า และในซีรีส์ของ Gundam The Origin นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับของตัวหุ่นนั่นเองนะฮะ ก็สีมันดูเป็นเขียวๆแบบเข้มๆดุดันดีนะ ถ้าดูจากตามนี้ก่อนยังไม่ได้เปิดดูแผงด้านในนะครับ ก็ตัวนี้มาจากซาคุเอ้ยไม่ใช่ซาคุดิ มาจาก Gundam The Origin นะฮะในภาคที่ หก นะครับ ซึ่งผมดูแค่ หนึ่ง สอง สาม นะ สี่ ห้า หก ผมยังไม่มีโอกาสได้ดูนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องมานับถุงกันนะครับว่ามันมีกี่ถุงนะครับสำหรับในกล่องนี้อ่ะให้ดูก่อนก็คือมันมาแบบเต็มๆกล่องนะฮะ ก็จะมีแผงเต็มๆนั่นแหละ แล้วก็คงจะไปหักๆอยู่ข้างล่างนะฮะอันนี้คือถุงที่หนึ่งนะฮะ เห็นไหมครับว่าสีเขียวนี่เข้มเลยนะฮะ ถุงที่สองนะครับ ถุงที่สามนะฮะ แล้วก็ถุงที่สี่ ป้ายคำเตือน แล้วก็คู่มือนะครับ หมดแล้วในกล่องนี้ เรามาดูกันที่คู่มือนะครับของตัว ZAKU II นะครับ Type C หก R หก นะครับ ตัวนี้ ด้านบนนะครับก็จะเป็น Artwork เดียวกับทางหน้ากล่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็สเปคหุ่น ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัว Marking นะครับ หรือว่าสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ว่า มีไว้สำหรับตัวละครใดบ้างนะครับ ซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่แฟน ยู ซี นะฮะ ฉะนั้น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นชื่อของตัวละครที่ขับพวกนี้หรือเปล่า แต่ขอสันนิษฐานว่าใช่นะครับ อย่างเช่น เดมินนะครับ ก็คือจะใช้ สติกเกอร์แบบนี้นะครับ สามดาวนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ ก็คือเป็นชื่อรหัสของเครื่องของแต่ละคนนะครับ ตามนี้ แล้วก็ นี่ก็คือเป็นชื่อต่อมาก็คือ Slender Use นะฮะ Genie Use นะครับ Arc Use ก็คือตามชื่อแต่ละคนที่ใช้นะครับ อันนี้ถ้าไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ รวมถึงชิ้นไหล่นะครับ ซึ่งไหล่ของตัวนี้มันจะมีทั้งแบบ แหลมนะครับที่เป็นสามด้านนะครับ กับอีกอันนึงก็จะเป็นแหลมด้านเดียวนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นแหลมเนี่ยมันจะเป็นตัวลวดลายไปแทนนะครับ ไม่ได้มีแหลมตรงนี้มาให้นะครับ ก็คือถ้า อยากจะให้มันครบหน่วยนะฮะ ก็ต้องซื้อกี่กล่องล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ตามนี้ ห้ากล่องนะครับ แล้วก็เล่นมาเป็นหน่วยนี้ อันนี้ถ้าผมให้ข้อมูลผิดนะฮะ แย้งมาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่แฟน ยู ซี นะฮะ ก็คือตามนี้เลยนะครับ ถ้าอยากจะได้เล่นหุ่นที่มัน ไม่เหมือนกัน แต่จริงๆมันคือโครงเดียวกันต่างกันแค่สติกเกอร์ ซึ่งทางBandaiทำสติกเกอร์มาน่าจะให้ครบนะฮะ เท่าที่ผมดูนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของแผงนะครับ ก็เท่าที่เปิดมานะครับ ก็เหมือนกับของทาง ZAKU II Red Comet กล่องก่อนหน้าเลยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยน part ชิ้นส่วนอะไรนิดหน่อยนะครับ ตัวกากบาทนะครับ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ ก็คือในส่วนของ แผง เอ สอง นะฮะ นี่ คือเหมือนกันหมดเลย มีแผงที่เป็นตัวนี้ เหมือนกันนะครับ สายพานของลูกกระสุนเหมือนกันของทาง Red Comet นะฮะ มีของ เอช สาม เนี่ยที่โผล่มา ก็มีเป็น Machine Gun อันเดียว คือถ้า ของทาง Red Comet มันจะเป็นแผงใหญ่กว่านี้คือมี เอช สอง เอช สาม นะฮะ ก็ต่างกันแค่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของสีนะครับ ในส่วนของการประกอบเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับ อ่ะเนี่ยก็คือหน้านี้จะเป็นในส่วนของ part อาวุธนะครับ บาซูก้าอะไรก็เหมือนของ Red Comet เลยนะครับ เอ่อ Anti Ship Rifle นะครับ ก็เหมือนกับ Red Comet นะฮะ เอ่อ Belfed Machine Gun นะครับ มาแค่อันเดียวนะครับ แล้วก็ที่เป็นส่วน Machine Gun สำหรับ เอ่อ Form Mobile Suit เนี่ยไม่ได้มาด้วยนะครับ ตามนี้ อ่ะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของภาพ action นะครับ การติดสติกเกอร์ แล้วก็ชาร์จสีสำหรับนำไปทำสีนะครับอ่ะคร่าวๆตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูแผงนะครับว่ามีแผงอย่างไรบ้างนะครับ หรือว่าไม่อยากดู <laughs> แผง เอ หนึ่ง นะครับก็เป็น part ชิ้นส่วนสีเขียวเลยนะฮะ มีชิ้นไหล่นะครับ ชิ้นส่วนของแขนนะครับ ชิ้นโล่นะฮะ หลังมือนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นไหล่อีกเหมือนกันนะครับ part หัวและเข่าและปากนะครับ แล้วก็หัวส่วนด้านล่าง ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ว่าหัวเขามีมาให้ทั้งแบบ มีเขานะครับ แล้วก็แบบไม่มีเขา ซึ่งสำหรับกล่องนี้เนี่ย มันจะเป็น zaku ที่ไม่มีเขานะครับ ตามหน้ากล่องนะ ฉะนั้นเราจะมาเล่นใส่แบบมีเขาก็ได้นะครับ ไม่ผิดอะไรนะ ก็แล้วแต่นะ ไหนๆเขาก็ให้มาแล้ว ทีนี้ เอ สอง นะฮะ ก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกันนะฮะ เป็นสีเขียวอีกโทนที่เข้มมากๆนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ part กระโปรงนะครับ กระโปรงหน้ากระโปรงหลังชิ้นอกนะครับ จะเห็นว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนได้เยอะเหมือนเป็นแผงมาตรฐานที่ผมเคยพูดไว้นะครับ ว่าสำหรับตัว zaku แล้วมันเป็นได้หลากหลายนะครับ เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยน part อาวุธนะฮะ ก็เป็นรุ่นอื่นๆแล้วนะครับ นิดหน่อย เพราะว่าทาง Bandai เขาทำแผงรวมมาให้แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ยังมีโอกาสที่มี zaku อื่นๆอื่นๆมาอีกนะครับผม แผง บี หนึ่ง นะครับ เป็น part ชิ้นส่วนสีดำนะครับ เป็นส่วนของเท้านะครับ แล้วก็ part ตรงเข่านะครับ ข้อศอกนะฮะ แล้วก็เป็นชิ้นหน้าอกนะครับ ตรงนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นชิ้นหน้าอก ที่ เอ่อจะมีอะไรตรงนี้ ที่ยิงกระสุนนะครับ เพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะไม่เหมือนของทาง Red Comet นะฮะ อันนี้จะเป็น part ชิ้นที่เป็น ที่สามารถติดดวงตาตรงนี้ได้ในส่วนหัว แล้วก็ บี สอง เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ backpack และนะฮะ เป็น part ชิ้นสีเทา แผง C นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของท่อพลังงานนะครับ ทั้งหัวนะครับ เอว และขานะครับ ที่เป็น part ชิ้นสีเขียว แผง ดี หนึ่ง นะฮะ จะเป็นในส่วนของโครงด้านในนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น ติดกับ backpack นะครับ แล้วก็ข้อต่อต่างๆ ตรงโครงนะครับ ก็เห็นชัดๆ ก็คือด้านล่างจะเป็นของขาด้านบนนะ จะเป็นของแขนนะครับ แล้วก็จะมี ดี สอง ที่มันจะเบิ้ลมานะครับสำหรับแขนขาทั้งสองข้าง แผง อี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น part ชิ้นสีเขียวในส่วนของเกราะเท้านะครับ ขานะครับ แขนนะครับ แล้วก็ตรงที่ติดตาม ตัวข้อต่อต่างๆนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นโล่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ชิ้นโล่ดิ ชิ้นไหล่นะฮะ ชิ้นไหล่นะครับ ที่ตามที่บอกไปเป็นของเบอร์ หนึ่งศูนย์ห้า นะฮะ ที่จะใช้กัน เพราะว่าไหล่ของตัว เอ หนึ่ง เนี่ย มันจะเป็นแหลมๆนะครับ ให้ดูตามนี้ นี่ไหล่ของ เอ หนึ่ง จะเป็นชิ้นแหลมนะครับ แล้วก็ไหล่ของตัว อี หนึ่ง จะจะมีชิ้นแหลมแค่ชิ้นเดียวนะครับ ตรงนี้จะไม่แหลมแล้ว ก็สามารถเลือกปรับเปลี่ยนเป็นหุ่นตามเนื้อเรื่องที่เราต้องการได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือในส่วนของแผง อี หนึ่ง นะครับ แผง F นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ part มือนะฮะ Heat Hawk นะครับ ตัวบาซูก้านะครับ แล้วก็ Anti Ship Rifle นะครับ ซึ่งจะเป็น part แผงที่เหมือนกับของทาง Zaku Red Comet ทุกประการนะครับ แผง เอช สาม นะครับ ตัว b a l f e d Machine Gun นะครับ แผง โอ ดับเบิลยู สอง นะครับ เป็นตัวสายพานลูกกระสุนนะครับ แผง พี ซี นะครับสำหรับ High Grade นะครับ สติกเกอร์ใสนะครับของตัว Zaku ทู Type ซี ซิก อาร์ ซิก นะครับ ก็จะมีตัวเลขนะครับตามที่บอกเลยนะฮะตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นระดับชิ้นเล็กนะครับ ชิ้นกลางนะครับ แล้วก็ตัวชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็ marking ตามจุดต่างๆ แล้วก็เนี่ยตามสัญลักษณ์ของตัวหุ่นนะครับ แล้วแต่เลือกนะครับผม สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของ Zaku ทู Type ซี ซิก อาร์ ซิก กล่องนี้นะฮะ มี สิบสอง แผงนะครับ และก็เป็นแผงจากปี สองพันสิบห้า นะครับ เกือบทั้งหมดนะฮะ ยกเว้นแผงของสายพานลูกกระสุนที่เป็นแผงของปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ Marking หรือว่าสติกเกอร์ใสอันนี้ เป็นตัวที่ทำมาใหม่และสามารถเลือกติดได้ ถึง ห้า รูปแบบนะครับ ของตัวที่เป็น ห้า หุ่นของ Zaku Type ซี ซิก อาร์ ซิก กล่องนี้นะครับ ถ้าข้อมูลผิดแย้งมาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แฟน ยู ซี นะครับ ก็สันนิษฐานว่ากล่องนี้เนี่ย ถ้าอยากจะเล่นให้ครบเป็นหน่วยนะฮะ ก็ซื้อมา ห้ากล่องนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ไปเลยนะครับ ห้า ตัวนะครับผม ตามนี้เลยนะครับสำหรับตัว Zaku ทู ฉะนั้น ก็พูดได้เต็มๆเลยว่า เปลี่ยนแค่สีแล้วก็เพิ่ม ตัวสติกเกอร์นะครับ ก็ สีเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับสองเฉดนะครับ ก็คือ ทั้งเข้มนะฮะ แล้วก็ เขียวอีก รูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยราคา หกร้อยยี่สิบ บาทนะฮะ บวกๆนะครับ ก็แล้วแต่ร้านนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ หรือว่าสนใจผมมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะ และยังไม่เคยกดติดตามเลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของข้อมูลนะครับ ขอย้ำอีกทีว่าผมไม่ใช่แฟน ยู ซี นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม